โรงเรียนบ้านน้ำแคมตั้งอยู่เลขที่ 236 หมู่ 1 บ้านน้ำแคม ตำบลน้ำแคม อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 332 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 20 คน บริหารงานโดย นางเยาวเรศ ศรีราคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำแคม ระบบบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพดังนี้ 1. มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการโดยประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครูและตัวแทนนักเรียน เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียนในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา นำเสนอผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการ ร่วมกำหนดค่ากำหนดเป้าหมายของมาตรฐานการศึกษา โดยคณะกรรมการสถานศึกษา ครูและตัวแทนนักเรียน 2. การดำเนินการจัดทำมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำประกาศมาตรฐานการศึกษาและเผยแพร่ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี นำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีต่อที่ประชุมกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบในการดำเนินการตามแผน 3. การนำไปใช้ ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการจัดการศึกษา และโครงการตามแผนปฏิบัติการให้บรรลุค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาที่สถานศึกษากำหนด องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง โดยมีคู่มือการปฏิบัติงานกลุ่มงานบริหาร 4 ฝ่าย สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปี และพัฒนารูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โรงเรียนบ้านน้ำแคม มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บริการข้อมูลสารสนเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำระบบสารสนเทศ ในการจัดเก็บข้อมูลผลการดำเนินการตามมาตรฐานของสถานศึกษา ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่มีประสิทธิภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยโรงเรียนได้มีการสร้างและพัฒนาระบบและกลไกการประกันคุณภาพภายในให้มีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพเพิ่มขึ้นโดยมีการวางแผน การปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบประเมินผล การนำผลการประเมินมาปรับปรุง สถานศึกษารายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องมีการปรับปรุง และพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษา ของสถานศึกษา ในภาพรวมและรายมาตรฐานทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศขึ้นไปย้อนหลัง 3 ปีการศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ ที่สามารถบริหารจัดการกระตุ้นส่งเสริมให้บุคลากรเกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน สถานศึกษาใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง มีการอบรมพัฒนาเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่นโรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบ 5 พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงาน รับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ผลงานนักเรียนด้านวิชาการ กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 เหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนบ้านน้ำแคมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูง